สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farmer Forex Trader นะครับ วันนี้นะฮะก็วันอาทิตย์เหมือนเดิมนะฮะเรามา วิเคราะห์กราฟนะครับ แล้วก็วางแผนการเทรดไปด้วยกันนะครับ กับ Weekly Outlook นะครับ ของสัปดาห์เดือนธันวานะครับ กลางเดือนแล้วนะครับ โอเคนะฮะก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะมีข้อมูลดีๆมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้นะฮะเราก็เหมือนเดิมนะฮะมาเริ่มกันที่DXY นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็ เกิดมีการเนี่ยใช่ไหมครับ สองเส้นนี่คือ trend line นะครับ ก็คือ trend line หลักแล้วก็ trend line ประคองนะครับ เพราะว่าความชันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม พอความชันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วทีนี้ก็มีการเบรกลงมานะครับ break trend line ลงมาปุ๊บ เสร็จปุ๊บตอนนี้ เขาอยู่ในสภาวะ sideway นะฮะ จะเห็นได้ชัดว่า วิ่งในกรอบนะครับเห็นไหม ไม่สามารถทำ high ที่สูงขึ้น ได้นะครับ โอเค เนี่ยนะครับ ไม่ทำ high ทำ low ต่ำลงนะครับ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับ ถ้าเรามองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมนะฮะเราก็ มองว่าตอนนี้USD เนี่ยยังทรงๆนะฮะไม่แข็งไม่อ่อนนะครับ ก็ อยู่ในระดับปานกลางนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูในคู่อื่นเสริมนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์สำหรับตัวสกุลเงินหลักก่อนนะว่า อ๋อ เนี่ยเงินหลักเนี่ย sideway นะ เพราะฉะนั้นจะยังไม่ไปไหนเท่าไหร่นะครับ โอเค ต่อมานะฮะมาที่ AUDUSD นะครับ ก็ Aussie Dollar นะครับ ก็ มาดูกันที่ S4 นะครับ เราจะเห็นว่าราคาเขาเนี่ย ทำ downtrend ลงมาใช่ไหมครับ form down ลงมาปุ๊บ แล้วก็ตอนนี้มันมีแนวรับอยู่นะครับ เป็นแนวนี้ ราคาก็ เบรกลงไปแล้วนะครับ เบรกลงไป ทีเนี้ย ถ้าเราดูดีๆ เราจะเห็นว่ามี high อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ราคาก็มีการเบรกขึ้นไปนะฮะ break out ออกไปนะครับ แล้วก็ กลับเข้ามานะฮะ กลับเข้ามา retest ตรงนี้ แต่ยังไม่สามารถทำต่ำ low ลงกว่านี้ได้นะครับ ก็ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะ ลงนะฮะ ลงมาสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยขึ้นนะครับ มองจุด ตรงนี้นะครับ เป็นจุดแนวรับแรกนะถ้าสมมุติว่าเรา เล่น เป็น Fibo นะฮะแล้วก็กลาง Fib ใช่ไหม break high ไปกลาง Fib ตรงนี้ปุ๊บ ราคาน่าจะลงมา retest สักประมาณ นี้แล้วค่อยขึ้นไปอาจจะ 50% หรือว่า test บริเวณนี้นะครับ ขึ้นไปเป็น QM ก็ได้นะครับ ถ้ามอง QM มันก็จะเป็นบริเวณนี้ใช่ไหม นี่นะครับ ประมาณ 0.618 นะครับ ลงย่อลงมา ปึ๊บ แล้วก็จะมีการตีขึ้นไป นี่นะครับ ตรงนี้ถ้ามันลงมาถึงตรงนี้จริงมันก็จะ บวกกันหลายๆโซนนะฮะ คือ test trend line ด้วย 61.8 ด้วย แล้วก็ เป็น QM โซนด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นไป รอดูนะครับว่าเขาจะลงมา ถึงไหนนะครับ โอเค ต่อไป NU นะฮะ NU เนี่ยก็ เหมือนกันนะครับ คือ มีการปรับตัวลงมานะฮะ ปรับตัวลงมาปุ๊บ พยายามที่จะเบรกนะครับ เบรกไม่ได้ ตอนนี้ก็ยัง low ต่ำลง high ต่ำลงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ confirm ว่าจะขึ้นไหมนะครับ แต่ตอนนี้ติด trend line เห็นไหม พยายามผลักดันขึ้นไปร่วงลงมา ขึ้นไปร่วงลงมา ยังไม่มี โมเมนตัมในเชิงขาขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มองลงก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไป buy ส่วนนะครับ รอดูว่ามันจะมี breakout หรือว่าอะไรหรือเปล่าสำหรับ NU นะครับ มาถึงที่ EU กันนะครับ EU เนี่ยก็เหมือนกันครับ คือเป็น downtrend ลงมานะ เห็นไหมเป็น downtrend ลงมา ในสัปดาห์ก่อนวิเคราะห์มันจะมีการ เบรกขึ้นไปใช่ไหมครับ ลงมา test QM ปุ๊บตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นมา อันนี้จบไปแล้วนะ จบไปแล้วสำหรับ QM นะครับ แล้วก็มีการ sideway อยู่ตรงนี้นะครับ sideway อยู่บริเวณนี้ ถ้ามองดูมันคล้ายๆกับDXY กับหัวเลยใช่ไหมครับ ถ้าเป็น DXY มันก็จะพลิกขึ้นไปแล้วก็มี sideway ตรงนี้ คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือราคาเนี่ยมีการ form sideway อยู่นะครับ กรอบของเขาก็จะเป็นกรอบนี้ แล้วก็กรอบนี้นะครับ อาจจะมีการสวิงอยู่ในนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอดูนะครับ หรือว่า ให้วางเป็นแผนก็รอดูว่าจะมีการเบรกไหมนะครับ เบรกไหมนะครับ นี่คือแผนแรกนะครับ หรือถ้าไม่เบรกติดตรงนี้ ก็จะร่วงลงมาไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ EU นะ ไปคู่หลักก่อนนะครับGJ นะครับ GJ เนี่ยเห็นไหมก็เป็น downtrend ลงมานะครับปึ๊บ downtrend ลงมาราคาติดแนวรับบริเวณนี้นะเห็นไหมมันเป็นแนวรับ ที่รับได้หลายครั้งนะครับ1 2 3เนี่ย ปึ๊บตรงเนี้ย แล้วมีการเด้งกลับขึ้นมานะครับ เด้งกลับขึ้นไป break high ตรงนี้นะเป็น structure ย่อยๆนะครับเห็นไหม ตรงนี้ใช่ไหมครับ เบรกขึ้นไปลงมาไม่สามารถทำ low ที่ต่ำลงได้นะครับฟอร์มขึ้น อันนี้ไม่มีนัยยะนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่ราคาเนี่ย แป๊บหนึ่งนะขอแชร์ ตรงนี้นะครับ รอดูว่าเขาจะเบรกหรือเปล่า ถ้าเบรกเหนือนี้ขึ้นไปได้จะดีนะครับ เห็นไหมแหย่ขึ้นไปให้เหนือไฮนะครับ ย่อแล้วก็ไปต่อนะครับ สำหรับ GJ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรามองดีๆมันก็เหมือนคล้ายๆกับ Head and Shoulder นะ เห็นไหม โอเค ไปต่อนะครับ ต่อไปเป็น GU นะครับ GU ก็เห็นไหม ในกรอบใหญ่เนี่ยเขาก็ยังเป็น ไซด์เวย์อยู่นะครับ แต่ว่าถ้ากรอบใหญ่จริงๆก็เป็น downtrend ใช่ไหม low ต่ำลง high ต่ำลงนะครับ แล้วตอนนี้ มีการ break trend line นะครับ มีการ break trend line ขึ้นไป แรงค่อนข้างดีนะครับ break high นี้ขึ้นไปละ break high ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ กรอบ ใหม่ก็จะมองประมาณนี้นะครับ จะมีการย่อมาสักบริเวณนี้ ถ้าเขาไม่ขึ้นไปเลยนะ ย่อลงมานะครับ ปื๊ด แล้วก็ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ รอดูกรอบรอดูอีกทีหนึ่งนะครับรอดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าเรามาดู1ชั่วโมงเราก็จะเห็นว่า ตรงนี้มีการ Sideway อยู่ด้านล่างนะครับ ไม่สามารถ ขึ้นไม่สามารถลงได้นะครับ มีการ rejection ลงมา rejection นะครับ ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็เบรกขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะย่อลงมา ย่อลงมา แล้วก็ไปต่อนะครับ โอเคนะครับ ไปรอ ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ EJ นะฮะ EJ ก็ นี่นะฮะ ลงมาติดแนวรับนะครับ แนวรับตรงบริเวณ นี้นะครับ เป็นแนวที่มีนัยยะนะครับ มี ค่อนข้างมีนัยยะสำคัญนะครับปึ๊บ ราคาลงมารับได้นะครับ รับได้ รับได้ปุ๊บ break high ขึ้นมาลงมาทดสอบ ก็มีเกิดการ rejection rejection ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเกิดแท่ง pin bar นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา มองเนี่ยก็คร่าวๆนะครับ อาจจะมีการขึ้นมาตรงนี้ แต่ถ้าใครกาง fib นะครับ อาจจะใช้ low นี้เลยแล้วกันนะครับปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ 0.27 นะครับ คือบริเวณ high นี้พอดีเลยนะครับ ก็ มองคร่าวๆนะครับ อาจจะมีการ ลงมาแล้วขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ test แถวๆ 0.618 นะครับ ตามใน ทฤษฎีนะฮะ หรือว่าที่มีใน e-book นะฮะ ก็คือก็จะลงมาตรงนี้บริเวณนี้ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้นะครับ เป็นไดแรกนะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ ต่อมาเป็น EG นะครับ EG เนี่ยราคาทำเป็น เทรนขาขึ้นขึ้นไปใช่ไหมใช่ไหม นี่นะครับ เบรกตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บ ติดนิดหน่อยย่อนะครับ เห็นไหมยก high ยก low ยก high ยก low นะครับปุ๊บ ตอนนี้ราคาอยู่บริเวณกรอบนี้นะครับ กรอบนี้อ่ะจะมองใน time frame ย่อยเราจะเห็นว่ามี demand ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่สีแดงเนาะใน H4 แต่ว่าจะมีRally base แล้วก็ Rally นะครับ ถ้าดูดีๆ อ่ะ ไปดูกัน นี่เห็นไหมครับ ขึ้นผลักขึ้นไม่แรงมาก แล้วก็ผลักแล้วก็ปืดขึ้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนวนี้เนี่ย อาจจะมีการขึ้นต่อนะครับ รอดูแรงเขาอีกทีนะ ถ้ามีการ rejection หรือว่ามีการ ฟอร์มที่แสดงถึง ฝั่ง buy ที่มากกว่าก็มีโอกาสเข้า buy ได้นะครับ U shape นะ U shape ก็ sideway นะครับ sideway ตอนเนี้ยเทรนมันเป็นขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็มันก็เบรกย่อยลงมาเนี่ยนะครับปึ๊บ พืชแล้วก็ตอนนี้มีการ sideway นะอ่ะตรงนี้พวกนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะ แต่ตรงนี้อันนี้ดีอยู่นะครับ มันก็จะเป็นกรอบประมาณนี้นะครับ ราคามันจะวิ่งในกรอบนี้อยู่นะครับ จะลงมาขึ้นไปลงมา รอดูเขาเบรกไปทางใดทางหนึ่งนะครับ เล่นตามกรอบได้นะ แต่ตอนมาอยู่กึ่งกลางแบบนี้ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ไม่แนะนำให้เข้านะครับ เพราะว่ามัน 50-50 นะครับ จะไปทางไหนก็ได้นะ โอเค ไปกันต่อที่ UCAD นะครับ UCAD เนี่ยก็ราคาเนี่ยเป็นเทรนขึ้นมาใช่ไหม ปรับแนวโน้มนิดหน่อยนะครับ แล้วมีการเบรกลงมาตอนนี้ขึ้นไปอ่ะ รอดูว่าจะมีการ retest ตรงเนี้ย สักเท่าไหร่นะครับเหมือนเดิมถ้ากลาง นะครับปุ๊บ ตอนนี้ขึ้นมาประมาณบริเวณ 50 แล้วนะครับ 50% เนี่ย ราคาก็ติดตรงบริเวณแนวรับที่กลายเป็นแนวต้านตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการดีดนิดหน่อยอาจจะมีการขึ้นไปปุ๊บนิดนึง นะ แล้วก็ ลงนะครับ โอเค ก็มารอดูนะครับ รอดูกัน หรืออาจจะลงไปเลยก็ได้นะ ในโซนนี้นะครับ กรอบนี้บริเวณประมาณนี้ สำหรับ UCAD นะครับ ต่อมา UJ ใช่ไหมUJ เนี่ยก็เนี่ยฟอร์มคล้ายๆกันนะฮะ down ลงมาปุ๊บ sideway ตอนนี้ sideway นะครับ วิ่งอยู่ในกรอบบริเวณกรอบนี้ อันนี้กรอบเล็ก กรอบใหญ่ กรอบใหญ่จะเป็นกรอบนี้กับกรอบนี้นะ เห็นไหม จะเป็นทรงนี้ อันนี้เป็นกรอบย่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย UJ เนี่ยผมยัง ไม่ค่อยอยากจะ confirm เท่าไหร่นะครับว่ามันจะไปที่ทางไหน แต่ว่า ถ้าดูคร่าวๆเนี่ยตอนนี้ ถ้าเราดูเป็น low high ใช่ไหม มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็ sideway ไปไหนไม่ได้นะครับ low ติดตรงนี้ 3 ครั้ง ปุ๊บ แล้วก็ดีดขึ้นมานะครับ ดีดขึ้นมาแล้วมีการย่อ ถ้าหมดแรงเนี่ยมีการดีดขึ้นไปนะก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ไปดูทองกันดีกว่า ทองนะครับ ก็เหมือนกันนะฮะ ลงมาปุ๊บติดตรงนี้ใช่ไหมตอนแรกเนี่ย มองเป็น QM ใช่ไหมปุ๊บปุ๊บเด้งขึ้นไปครั้งหนึ่ง ตอนเนี้ย sideway นะครับ นี่ลบไป ไม่ได้มีนัยยะมากละนะครับ ตอนนี้ราคาเขาอยู่ในกรอบนะครับ นี่เห็นไหม มันจะประมาณนี้นะครับ เอาดูสัก60แล้วกัน 1 ชั่วโมงนะครับเห็นไหม Low ต่ำสุดคือตรงนี้ถ้ามองเป็น QM break structure เนี่ยมันคือตรงนี้ซึ่งมันใช้ไปแล้วนะครับ เด้งขึ้นไป มีโอกาสที่จะวิ่งในกรอบนี้นะครับ ถ้าเบรกติดตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้นะ นี่นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ในกรอบนี้นะ หรือจะทะลุนะครับ โอเคนะครับ ก็ มองเป็นแผนคร่าวๆนะครับ แต่ว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยราคาอาจจะมีการสวิงนิดนึงนะครับถ้า ใครพักเนี่ยก็ควรจะเทรดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มมีการปิดหยุดคริสต์มาสหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยจะเริ่มโยกเงินนะครับ ถอนเงินออกมาใช้ในช่วงของ สิ้นปีบ้างนะครับ แล้วก็มีการพักเงินเพื่อเคลียร์รอบปีบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามเพจด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครมีคำถามเนี่ยสามารถทักไปถามเพจ Inbox ได้นะครับ ที่เพจ Farmer Forex Trader นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็สวัสดีครับ